สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ ตรวจเช็คซ่อมนะครับ ลูกหมากกันโคลง นะครับของรถวีโก้นะครับ เราใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็จะหลวมนะครับ อาการก็คือเวลา ตกหลุมนะครับ หรือขึ้นคอสะพานนี่พวงมาลัยจะมีเสียง จะสั่นๆนิดนึงแล้วก็มีเสียงก๊อกๆนะครับ ที่บริเวณล้อหน้านะครับ คือตัวนี้นะครับ ตรวจเช็คก็คือถ้าเจอลูกยางมันแตกนะครับ หรือเรามาจับที่กันโคลงเขย่าดู มันก็จะขยับเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ มันจะมีด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ซื้อเป็นคู่ หรือซื้อทีละข้างเขาก็แยกขายนะครับ วันนี้เรามาลองเปลี่ยนดูนะครับ ขันน็อตเบอร์ 17 2 ตัวเท่านั้นนะครับ เตรียมบล็อกไว้นะครับ เบอร์ 17 นะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ สังเกตดูมันจะ หมดสภาพแล้วนะครับ แต่ยี่ห้อนี้ก็ทนนะครับ ใช้ได้นาน เริ่ม ลูกยางเริ่มฉีกแล้วนะครับ รอบนี้ของผมนี่ สึกล้อข้างเดียวนะครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ทนพอสมควรนะครับ เคยซื้อ ยี่ห้อที่ถูกกว่านี้มาใช้นะครับ ใช้ได้ประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ พังเลยนะครับ เพราะว่ารถผมมันก็ ใช้งาน สมบุกสมบันนิดนึงนะครับ แล้วก็ถนน ที่ไปทำงานก็ลำบากนิดนึงนะครับ แล้วก็ ไปทุ่งไปนาเข้าสวนเข้าไร่ด้วยนะครับ ปัญหามัน ด้านซ้ายนี่นะครับ ชอบพังก่อน เพราะว่า เวลาเรา หลบหลีกหลุมใช่ไหม มันก็จะล้อด้านซ้ายมักจะกระโดดหลุมนะครับ ด้านขวาด้านตัวเองขับก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ที่ผมสังเกตมาใช้มานี่ เปลี่ยนด้านซ้าย2ครั้งถึงจะได้เปลี่ยนด้านขวาครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็สั่งมาไว้ครับ สั่งมาไว้ เวลาเขาจัดโปรอย่างนี้อะไรเขาจัดโปรเราก็สั่งมาไว้นะครับอันนี้ก็ใส่ก็เสร็จนะครับ ให้แน่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะสั่น สั่นตลอดนะครับลูกหมากกันโคลงนะครับมันจะสั่นจะคลอนจะโคลงเคลงครับ โอเคครับเสร็จแล้ว โอเคครับเรียบร้อยครับแน่นหนาครับที่นี่ ไปลองทำกันดูนะครับถ้ารถใคร กระโดดหลุมแล้วมีเสียงปักปักแล้วก็ พวงมาลัยสั่นแรงกว่าปกตินะครับ ก็ปัญหาถ้าเป็นรถ โตโยต้าส่วนมากก็ตัวนี้แหละครับโอเคครับทำได้ง่ายไม่ต้องไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อแล้วก็เสียค่าแรงนะครับ ทำเองได้ที่บ้านนะครับสวัสดีครับ